มา นอตว่ะ มาแล้วไง Wanderer อาชีพที่เราเพิ่งบอกไปว่ามันคือแอดมีด มันคือแอดมีด patch หนึ่ง อ่ะอีกสองตัวไม่ใช่ปัญหา ตัวนี้ก็แรงถึกพอสมควรไม่ถึกมากอะแต่แรง เพราะ พี พี สามชิ้น เป็นของที่แรง ตัวนี้ไหวตัวนี้นี่ ตัวนี้ก็น่าจะไหวเหมือนเดิม มีเนี่ยปัญหาเลย Wanderer อ่าเพื่อนหลุดไปแล้ว
อุ่นใจเลย อุ่นใจเลย อืมเพื่อนยังไม่เข้ามาเลยโอ้ ให้เพื่อนเข้าเข้ามาได้แล้วเพื่อน
เพื่อนมาเริ่มแล้วเพื่อน โอเค เพื่อนบอกไก่ปูใครจะอยู่ก็อยู่ใครจะอยู่ก็อยู่ไก่ปู ไป เฮ้ยเลือดเด้งเหรอ โอ้โห โอ้โหปียันช็อตสองตัว จบแล้ว
โอ้โหเกม โอ้ขอบคุณครับพี่เอิร์ธแม่งสี่ต่อห้าว่ะสู้ไงวะ เออข้ามเซิร์ฟหลุดเข้าไม่ได้อะอย่างนี้แหละ คนต้องหนอยู่ครับโอ้โห จบเลยตอนแรกก็นึกว่าเรามีห้าเว้ยแล้วแบบสู้ไม่ได้วันนี้ผมก็ยังงงๆอยู่ว่าทำไมสู้ไม่ได้วะห้าต่อห้า สรุปสี่ต่อห้าโหพอหันหัน หันหลังกลับมาดูเพื่อนเพื่อนเหลือสี่คนโอ้ นี่นี่เอง มัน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 แพ้แบบงงๆเอาใหม่เอาใหม่
ขอเจอตี้เดิม ได้ปะวะ ขอแก้หน่อย
One eternity later.
ไปตาท้าย เอ้ยได้เจออีกรอบ เอ้ยได้เจอกับตี้นี้อีกรอบมา แก้มือ เจอแล้วรอบหนึ่งเราแพ้ตี้นี้เพื่อนเพื่อนหลุดนะ
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
เออ คือสู้ไม่ได้เลยเจอรอบหนึ่งสู้ไม่ได้เลยเหมือนวิแรงจัดนะ
พี่ไม่ได้แพ้แต่พี่ออมให้
เพื่อนหลุดด้วย ตอนนี้เพื่อนไม่หลุดแล้วอยากรู้ สู้พอไหวหรือเปล่า มันจะแบบ แพ้ขาดแบบเมื่อกี้อีกเหรอ ต้องเล่นแบบใจเย็นนะครับ แดนเซอร์โคตรเลยอะ ยังไงดีวะ รอเพื่อนชุบรอดนะ ละมา กูไม่ไปไหนละกูอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ทำอะไรแล้ว ดูมาสไน โอเคเพื่อนเราตีพาแล้ว โดนหลับอีก อ่ะเต้นไป ถ้าเขาไม่มีแดนนี่คือง่ายมากตอนนี้บอกเลย ทุกอย่างกลายคือกลายเป็นยากหมดเลยพอมีแดนเซอร์ นะ เนี่ยแม่งแอนมีดเว้ยแอนมีดแพทแรกอะโกง ไปละ โอ้โหไอ้เหี้ยกูมึงให้กูไปเถอะ <laughs> ศึกบาททนแดน แนะนำสัตว์เลี้ยงแอดกาต้าครับมีหมา หมากับงู แต่แดนคือป่วนกว่าบาทเยอะเลยอ่ะแต่บาทอ่ะดีตรงมีฮิว บาทอ่ะดีตรงมีฮิวแต่แดนแม่ง แดนแม่ง เกินไปอ่ะซีซีมันเยอะเกินไปเว้ยแดนอ่ะ เนี่ยเราเล่นวิทโคตรถึกเลย ดูดิ คืออะไรครับเนี่ย ทนไม่ไหวแล้วว่ะขอหน่อยแล้วกันนะ ขอหน่อยเถอะ หลับหลับหลับ อ่าเขาหนีเราตีพระอ่ะ แดนตัวเดียวคือปัญหาปัญหาคือแดนตัวเดียวตัวอื่นเฉยๆเอาเราเขาตายหมดแล้ว อ่ะเต้น เต้นนะ แล้วหนี อ่ะมาอีกแล้ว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  เรากะเรากันซีซีอยู่ โอเคอันนี้เขามอบแล้ว บอกเขาบอกเลยเขาบอกอีกเกมนึงดีกว่าเกมนี้มันเซตยากละ ตาหนึ่งดีกว่า มา บาทมีแค่เต้นหมานอกนั้นเป็นชุบไม่น้อยเป็นฮิว ที่เขาบอกนะ โอเคพอเพื่อนเรามาก็ชนะ ไม่ยากนะเออ แต่เราก็นึกว่ามันจะแพ้ขาด แม่งตาแรกแพ้ขาดเลย ตกใจเลยแบบ โหแพ้ขาดเลย สรุปคือเพื่อนหลุดเออเพื่อนหลุดไปคน อ่ะวิ ในอีกตัวอยู่ตรงไหนอยู่นู่นเลยว่ะ ทางผ่านเราตีวีก่อน วิแรงแต่บางเหมือนกัน วิแรงแต่บาง เฮ้ยเราไปตีสไนดีกว่ามั้ง ตาย อ่ะ เหลืออะไรเหลือแดนอีกแล้วโอ้โห แดนกับพระ ซี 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 มันเยอะจริงว่ะ เยอะเยอะจนแบบเยอะจนเซ็งนะ อ่าเฮ้ อ่ะชุบมา ลิงจะตายแล้วเดี๋ยวประเด็นเลย เดี๋ยวเรามาตีพระ <laughs> โอ้ยโดนหลับอีกโอ้ย ไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ย เรามาจัดการ damage เขาก่อนนะ มาซีซี ตอนนี้มีอะไรจะบอก โอ้ย ลิงผมตายไปแล้ว ตีพาก็ได้วะ เออ นัว นัวจัดเลย คือแบบ อะไรบ้างก็ไม่รู้ มีแต่ซีซีอ่ะ คือแบบ จะเล่นคีย์คือต้องมีกระโดดก่อนนะครับ ไม่มีโดดคือเล่นไม่ได้เลย โอเค หลังโก่งหมดแล้วครับ เฮ้ย